ครับสวัสดีครับผมนะครับผมบ่าวสมบัติเนาะนะครับเนาะหรือว่าสมบัติ ทิมานะครับ วันนี้จะ มานะครับมาถ่ายวิดีโอลงช็อตสักนิดหนึ่งนะครับ หน้าตาไม่หล่อสักเท่าไหร่แต่ว่า อ่า อยากทำ นะครับ อยากทำให้ พี่น้องดูนะครับผมบรรยากาศครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับเนาะนะครับของผมเองนะครับ มาหดสวนนะครับ อยู่ไร่อยู่นา นะครับ อยู่ไร่อยู่นา พี่น้องครับเขางามบอนะครับ งามอยู่นะครับปีนี้นะครับ จะถ่ายวิดีโอนะครับลงช็อตสักนิดนึงนะครับ งามบ่ครับ อ้าวนะครับ สำหรับนะครับเนาะนะครับอ่าวิดีโอนี่เป็นวิดีโอสั้นนะครับที่ผมจะเอาลงช็อตนะครับเนาะอ่าช็อตอยู่ใน YouTube อ่า ให้พี่น้องนะครับอ่าติดตามผมด้วยครับเด้อนะครับอยู่ในช่อง YouTube ของผมนะครับสำหรับวิดีโอนี้ครับผม อ่าสมบัติ ทิมาครับหน้าตาแบบบ้านๆนะครับ อ่าธรรมชาติดีที่สุดครับสำหรับผมช่วงนี้ครับผมสมบัติ ทิมาครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ